ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start SmartKey TOYOTA REVO นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นตัว PERRUNNER นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มแท้นะครับที่ลูกค้าเบิกมานะครับ ก็ดูเข้ารูปสวยงามนะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ ATC วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าต้องการ Start นะครับ อยู่ที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับ อยู่ที่เบรกค้างไว้นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ติดตั้งพร้อมฟังก์ชันสั่งล็อกคลายล็อกที่เบ้ามือเปิดประตูนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือเปิดแท้นะครับที่ลูกค้าเบิกมานะครับ กดล็อกนะครับ กระจกพับมองข้างเป็นออปชันเสริมนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับ โอเคกระจกจะพับนะครับ กดคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันที่ Smart Door จะไม่มีเสียงนะครับ จะมีแค่สัญญาณไฟนะครับ สั่งล็อกที่ Smart Door อีกครั้งนะครับ ล็อกนะครับ เปิดนะครับ unlock นะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ ล็อกนะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้วภายใน 15 วินาทีนะครับ สั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ กระจกกางออกนะครับ เครื่องยนต์สตาร์ทติดนะครับ มีเสียงตอบรับมา 3 ครั้งนะครับ ตอนนี้รถยังล็อกอยู่นะครับ กรณีที่สั่งสตาร์ทนอกรถนะครับ ภายใน 10-15 นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทนะครับ กดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ สังเกตไฟออโต้ครับ หลังจากระบบปิดก็จะสั่งปิดให้นะครับ